Again. This couldn't happen again.
โอเคครับผมทุกคนตอนนี้เราก็ เข้ามาอยู่ในเกม ROV กันนะครับผมทุกคนก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกคนด้วยนะครับผมทุกคนวันนี้อยู่กับผมนะครับ โดม โอเค ก็วันนี้ผมจะมาเล่นเกม ROV กันนะฮะผมทุกคนเราจะเล่นตัวอะไรดี อันนี้เป็นรหัสใหม่ของผมเองนะฮะ โอเค ตัวละครที่เราจะมาเล่นในวันนี้เป็น Bright โอเคนะ ก็ผมยังไม่ได้โหลดข้อมูลอะไรเลยเพราะว่าผมลบเกมแล้วก็โหลดใหม่ เลยยังไม่ได้โหลดอะไรเลยนะครับผม ตอนนี้ก็เราจับคู่โอเคมาละ โอ้เสียงรถข้างนอกวิ่งกันได้ด่านเลยเพราะกูอัดคลิปเนี่ย กูไม่อัดแม่งไม่ดังกัน มา เฮ้ย บัสเราจะเล่นฟาร์มนะ กูจะฟาร์มไว้บัสไว้ ก็เซต item ของไบรท์ที่ผมจะเล่นก็เป็นประมาณนี้นะครับผมคนเซตที่3นะ ส่วน rune เป็น rune แหละ rune ของไบรท์เลย ส่วนพลังแฝงมันใช้เป็นอันนี้เลยนะทุกคนเพิ่มเงิน จะทำให้เรารวยขึ้นนะฮะ skin นี้ก็เท่ดีนะแต่ผมไม่ได้เติมเพราะว่าผมมาไม่ทัน ใช่ไม่ใช่มาไม่ทันหรอกผมไม่มีตังค์เติมนี่แหละอือฮึ เฮ้ยเพื่อนทำไมทีมถึงไม่เลือกตัวอื่นขาด mage ก็นี่ไงซิล mage ซิลก็ mage ไม่ใช่เหรอวะ เฮ้ยกูของ ตลกแหละ อะไรวะเล่นอะไรกันเนี่ยทีมกู โอเคทุกคนก็ทีม มีประมาณนี้เลยนะฮะ แต่เราไปเจอกันอีกทีตอนเข้าเกมเลยแล้วกัน โอเคทุกคนก็กลับสวัสดีคนดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ใครที่เข้ามาดูก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของผมด้วยนะฮะโดม GDR ตอนนี้มีผู้ติดตามถึง75คนละ โอเค ก็ช่วยกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับผมทุกคน ก็ตอนนี้ผม stream แอปอยู่ในแอป Nimo นะ ก็มีผู้ติดตามอยู่แค่ เท่าไหร่นะ14คน มีผู้ติดตามอยู่แค่14คนนี้ครับผมทุกคน
Even though Edris is gone, I can still hear him.
เสียงเกมมันดัง เฮ้ยเลล่างเกิดอะไรขึ้นวะน่ะ ซิลโดนเฟิร์ส ไอเวนเอ้ย ทำไมทีมกูเป็นอย่างนี้วะ ว่าอะไรเจอทีมกูอย่างนี้ทุกรอบเลย แชร์โดนได้ไหมเพื่อน อุ้ยสวย น่าได้แล้วทุกคนหนึ่งตัว ข้างนอกคุยกันเสียงดังนี่แกยัดแหม่มนะ นั่นเสียงแหกปากด้วยเว้ยทุกคน โอ้โหอัดแหม่ไม่อัดคลิปไม่คุยกันเนาะไม่คุยกันเสียงดังนะ นั่นได้ยินไหม
Even though Edris is gone, I can still hear him.
ไม่เอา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 
An ally
เฮ้ยเพื่อนใจเย็นใจเย็น
has been defeated.
โอ้โห
Enemy double kill.
ซิลหลุดปะวะ ซิลเล่นไรวะ
I fix what I see.
An ally has been defeated.
น่ะ ซิลมาเล่นเป็นปะวะ แม่งกดกันชิบหายเลย
An enemy has been defeated.
ต้องลุมบัตละข้างหลัง ละ
Even though Edris is gone, I can still hear him.
เอ้า ลุมมั่งลุมมั่ง
An ally has been defeated.
เฮ้ยนาตายามา
Enemy double kill.
โหอะไรของทีมวะ ทีมเล่นอะไรกูถามจริง อะไรของมึงเนี่ย จังแม่งแพ้กูก็จะลงเกมเนี่ย โอ้โหโคตรหนักใจกับทีมเลยแต่คุณดูมาฟังกูบ่นแล้วเนี่ย
The most beautiful sight is a world without war.
แพ้ทุกคนเกมนี้แพ้แบบชิวๆเลย
Enemy onslaught.
แพ้ตั้งแต่เลือกตัวแล้ว
An enemy has been defeated.
ทีมมีคนออกครับ
I fix what I see.
Ultimate.
สวยบ้านสวย
An enemy has been defeated.
สวย ครับผมสวย ซิลกูโคตรโง่เลยอะ
An ally has been defeated.
Can you accept such power?
ทีมเกมนี้เป็นเหี้ยอะไรกันเนาะกูอยากรู้
An enemy has been defeated. Double kill. Shut down. Enemy double kill.
เร็วๆดิเร็วๆดิ คลิปเดินมาดิเวน
Your team has destroyed a tower.
Can you accept such power?
Your tower has been destroyed. Kill.
To my last breath.
Your tower has been destroyed.
ทุกคนมันกระตุกว่ะ โอ้ยกูจะไปช่วยเพื่อนเวนเอ้ย
An ally has been defeated.
กูจะรอดไหมไม่รอดกูตาย
Shut down.
อะไรของแม่งวะมึงดูทีมกูเข้าแต่ละคนโอ้โห
Bloodbath.
หาครับ คุณ
Your tower has been destroyed.
ทุกคนสรุป เกมนี้ผมจะแพ้ ดูแล้วโหตั้งใจจะมาเล่นในมันชนะ
An enemy has been defeated.
Even though Edris is gone, I can still hear
โอ้โหเหี้ยเอ้ย
An ally has been defeated.
แค่ลำพังกูก็จะแพ้แล้วกูจะ ไปโง่โดนอะไรยากฆ่าอีก
I have unfinished
Ultimate.
ดูทีมกูดูทีมกู
Dominating.
กูคองทำอะไรครับ กูคองทำอะไรครับ เอวคองครับเอวคองทำอะไรครับ เรามาดูกันแล้วกันว่าผมจะแก้เกมนี้ได้ไหม เอาดิ มึงก็กลัวกูคองใครเปิดสักตัวอ่ะ
I fix what I see.
แฟนโง่แล้ว
Enemy has been defeated.
เฮ้ยเหี้ยสนิทล่าง ถอยมาถอยมาถอยมา
Retreat! Your tower has been destroyed.
The most beautiful sight is a world without war.
Enemy onslaught.
ซิลกูอย่างโง่เกมเนี้ย อดนั่นอันนั่นดูแรงกลางครับทุกคน มาดูแรงกลาง
Ally has been defeated.
พระเอกมาแล้ว กูขอโทษเพื่อน โอ้โหโอ้โห
It's what I see.
อะไรวะ บัตรเอาของกูหมดเลย บัตรตายแล้วมันต้องกลัวเฮียอะไรแล้วเอาเลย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  กดอันตีดิ โอ้โหวูคองไม่เข้าไอ้ควาย
Double kill.
โอ้โหมึงดูตายไปแล้วครับผมทุกคน
Triple kill.
วูคองไม่เข้าเวน ลิงไม่ทำอะไรเลย
Your tower has been destroyed.
มันถ้าจะไม่มีประโยชน์กับเกมเลยผมแม่งไปโดนอินาตายาดักทางตลอดเลยโอ้โห
Enemy legendary.
โอ้โห ตายแน่เลย เยอะ โซเชียนโซเชียน
An ally has been defeated.
ไอแวนนะไอแวนนะโอ้ตายคู่อีกกูโอ้ยเอ้ย
Double kill.
โอเค เอาใหม่มาทุกคนเริ่มใหม่เริ่มใหม่ กลางแตก โอ้เกือบ มันไส้นาตาย่าวะ เพื่อน
Without war.
ไม่เอานะ แค่คลิปพอนะ ไปมาแล้วปากกูอะ
You can't outrun light.
ไม่เอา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 ตรงกลางแตก
On the way!
โอ้โหป้อมกูเหลือแค่นี้ยังเอาไว้อีกอะ หุย ไม่เอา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  บัตอยู่บัตมันโหด อีเตี่ยวเส้นอีควายถอยมา
Sight is a world without war.
จังหวะนี้ที่เพื่อน
Your team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower.
จังหวะนี้ระหว่างที่เพื่อนกำลังไปนู่นผมจะมานี่นะทุกคน โอ้ไอ้เหี้ยนกหาย ไปได้ไหม
An ally has been defeated. An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
บ้านบ้านเพื่อนบ้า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 น
Attack the enemy nexus.
เฮ้ย
I fix what I see.
เราต้องดันคลิปไปฝั่งนู้นให้เยอะๆไว้เพื่อน ไว้ไหนบัต เวยอะไรลูก เต้นมาเต้นมาเต้นมาเพื่อน
You meet interesting people on a rough adventure.
Enemy ultimate.
ยังไม่ตาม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 ยังไม่ตาย ฮ่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรยากมันจะยังไงวะ เอาดิเพื่อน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 
Ultimate.
โกงเกินกูอะตอนเนี้ย
Double kill.
ทุบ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 นาตยาดิทุบนาตยาดิ
Your team has destroyed a tower.
อ่า
Bloodbath.
คือกูตีป้อมไอเวน
Your team has destroyed a tower.
ตาย
An ally has been defeated. Dominating. An ally Been defeated. Your team has destroyed a tower.
ต้องกลับบ้านก่อนวะ อุ้ยเชียตอนนี้มาเงือไม่เห็นกู
The beautiful sight is a world without.
เวนที่ไม่เก่งมากมั้งเห็นแอบเห็นกูเนี่ยฮะ กูกำลังไปอยู่ไว้ผู้กอง ใจเย็นเพื่อน
You meet interesting people on a rough adventure.
เอามังกรกันวะเฮ้ย ดัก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 กันดักกันเร็วเร็ว
The most beautiful sight is a world without war.
An enemy has been defeated.
โอ้โห เล่นรวมล่างรวมล่างเลยรวมล่างเลยรวมล่างเลย
I fix what I see.
Legendary!
จบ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 โอ้โห งานกูยังใจถึงฮะ จบครับผมทุกคนชนะชนะชนะ ชนะเว้ยเวน
An ally has been
ฮัจจ้า
victory.
ก็สำหรับเกมนี้ผมก็เป็นฝ่ายชนะไปนะฮะท่านผู้ชมตอนนี้เรากลับมาอัดเกมและ stream เกมได้อีกแล้วนะฮะ <sighs> เหนื่อย ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะทุกคนที่เข้ามาดูนะ ขอบคุณทุกคนด้วยนะฮะที่เข้ามาดูกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ สำหรับเกมนี้ผมก็ได้ MVP ไปนะฮะทุกคนก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กระทืบไลค์ให้มันเยอะๆกดติดตามกันได้ถึง200 Subscriber อ่ะเฮ้อโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละนะครับผมไปละ บ๊ายบาย